บรรยากาศงานปีนี้เป็นปีแรก
ปล้องพร้อม สามสิบ
<laughs>
การจัดงานครั้งนี้นะครับ ก็ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับที่มีงานวันนี้ดีๆขึ้นมานะครับ ครับ พี่น้องที่อยากมวนอยากชื่นนะครับเชิญเข้ามาด้านด้านในเลยนะครับ นี่ขบวนแห่ของก็สามพันกว่าคนแล้วนะครับ สิบห้า กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหก ณ อาคารแปด คณะมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาคุณภาพและประสิทธิภาพ การจัดการเรียนการสอนและผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ และคุณคุณลักษณะที่พึงประสงค์พร้อม ทั้ง สร้างสรรค์ทางศิลปะและวิชาการรวมถึงการส่งเสริม ค่านิยมทางด้านการแสดงออกและเยาวชนไทยที่ถูกต้องและเหมาะสม ขอเชิญท่านประธานอาจารย์สิงห์ขอนภักดี
เป็นวิดีโอ ไม่ป่าเผาขาดหมดเป็นผง สูบลงดินดำดินประสิว อัดไม้กิ่วเป็นชัดนวลบังไฟ ตาเนื้อเสือสิงถิ่นตา ทีหนึ่ง ยาวว่า ยาเจีย ยาว่า ยาด้วยถามยา ยาด้วย อันนี้ก็
ป่าพญายมาหอดแล้วจังหวะกินหอเกลือจังหวะกินหอเกลือ เพื่อไอ้ป่าผู้ไทยนั้นได้นองให้นางอดโดนฟังเอาไปโซ่
เอาเชียร์เชียร์ บอกเชียร์นะบอกเชียร์ เชียร์เชียร์พากันเชียร์เพื่อนหน่อยครับ มีมีเชียร์ไหม ปีสามครับปีสามเชียร์เพื่อนหน่อยครับ ตอนนี้ปี ปีหนึ่งก็ได้ แต้มขึ้นนำแล้วครับเป็นสองต่อหนึ่งนะครับ เราสามารถเปลี่ยนกันออกได้ตลอดนะครับฟุตซอลเราครับ ตามตามตาม
ตามไม่ภาค
หกร้อยไหมครับเพราะว่ามันเป็นเอาง่วงตายแตกเลย ประมาณสามพันครับ
เอ ที เอ็ม เลย
นี่น้องปีหนึ่งก็เชียร์อย่างเมามันเลยครับ
มือประตูจับได้นะฮะลูกนี้ออกข้างไป ก็ สนับสนุนกีฬาอย่างเป็นทางการนะครับน้ำปลาตาแมวดำนะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาตาฤาษี ใส่กับคีบนะของแท้ของจริงต้องฤาษีใส่กับคีบข้างเดียวนะ อ่าบอลยังวน กันครับ เข้าไปแล้วครับลูกนี้ สามประตูต่อหนึ่งแล้วครับพี่น้องมือนี้ ปีหนึ่งน้ำบ่ ปีหนึ่งน้ำปีสามนะครับนะ อ่ากองเชียร์กองเชียร์
ขณะนี้เวลาก็ได้ล่วงเลยไปแล้วสามนาทีนะครับ ไม่ ออกนะครับ ปีปีสามทำออกนะครับ อ้าวน้องน้องน้องปีหนึ่งได้บอล ยิงอีกแล้วครับ พี่พี่ปีสามก็ใหญ่ ทดไอ้ทดเวลาบาดเจ็บนะครับให้เตะออกมาก่อนนะครับเพราะว่าจะหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วสิพี่น้องเพิ่มเตะอีกบ่
ให้พักห้านาทีนะครับ หมดเวลาให้พักห้านาทีเตะครึ่งหลังนะครับ
ไปบอกมันเชียร์ล่ะบอกมันเชียร์แต่ละกองเชียร์เชียร์ แต่ละกองเชียร์เชียร์ กองเชียร์เชียร์ในขณะที่พักเวลา
ขณะนี้เป็นเวลาของกองเชียร์แต่ละทีมนะครับ ให้ออกมากลางเวทีเลย ออกมากลางสนามกองเชียร์มา ก็
เอาวะ
ออกออกมาตรงกลางเวทีเลย อันนี้จะเป็นการแข่งเชียร์แล้วกันเนี่ย
เล็แล้วไว้แต่
ขอเสียงตบมือครับ มันเข้มข้นอีหลี
กันไปเอาออกก็ไม่ได้ใครก็ได้ช่วยเอาออกที ตุ๊กตุ๊ก โนกายา โนกายา มองเห็นผู้ใหม่ผู้บ้ามองเห็นผู้ใหม่ผู้บ้า ขับรถตุ๊กตุ๊ก
วิดีโอ วิดีโอ ไปไป
เป็นเป็นเป็นเอกเอกเอกเข้ากับทีมเข้าแม่กันคือแบบเป็นเป็นขั้นปี แบบร่วมกันเลยแบบปีสองปีสี่ปีสอง ได้ครับ ขอหา เป็นชุด